ครับก็รู้จักพี่พลได้ยังไงนะครับ แล้วก็ความประทับใจแรกที่มีต่อพี่พลเลยก็คือ ตอนแรกผมรู้จักพี่พลผ่าน YouTube ครับ ตอนนั้นน่าจะเป็นคลิปที่พี่พลสอนเกี่ยวกับโครงสร้างราคาครับ แล้วก็การเลือกหน้าเทรด แค่อันนั้นก็คือเปิดโลกมากเลย ด้วยเป็นมือใหม่ น่าจะประมาณ สามปีที่แล้วน่าสามปีได้ครับ แล้วก็ ไม่รู้เลยว่ามันจะต้องเลือกหน้าเทรดด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเรามีแค่หน้าเทรดเดียวแล้วก็ เทรดเลยอะครับ ความประทับใจในตอนนั้นก็คือความชัดเจนครับพี่พลเป็นคนที่พูดตรงจุดแล้วก็ผู้คนผู้คนน่ะที่ฟังอะจะเข้าใจเลย แถมมีการผสมกับทั้งตำราหนังสือแล้วก็สอดแทรกประสบการณ์จริงของพี่พลเข้าไปครับ เพราะฉะนั้น พอพอพี่พลสอนก็จะทำให้ผมได้คิดตามครับ คือตอนแรกถ้าเราถ้าโดยส่วนตัวถ้าผมไม่รู้เรื่องอะไรผมก็จะไปหาความรู้เรื่องนั้น แต่พอเจอพี่พลปุ๊บก็เลยรู้เลยว่า เราไม่รู้ตัวเลยว่าเราไม่รู้อะไร <laughs> จนจนมาเจอพี่พลนะ ก็ก็คือถ้าเราไม่รู้อะไรเราก็ไปหาความรู้แต่นี่เราไม่รู้ตัวเลยว่าเราไม่รู้จนพี่พลมาพูดมาสอน เพราะฉะนั้น เลยกดติดตามตั้งแต่ตอนนั้นครับทั้งการบรรยายการสอนที่ตรงจริตครับ ซึ่งตามตอนนั้นคือพี่พลจะ ต่างจากเอ่อ ที่อื่นที่ที่ที่ผมติดตามครับพี่พลก็เลยเด่นขึ้นมาเลยแต่จากนั้นก็กดติดตามพี่พลมาตลอดครับ ครับก็ถ้ามีมีมีการติดตามพี่พลครับผ่านผ่านผ่านทางเพจด้วยครับ ก็รู้ว่าพี่พลจะเทรดสั้น เป็น pullback ซึ่งเทรด pullback ตามเทรนอะไรเงี้ยครับ ก็มีเข้าไปแกะหน้าเทรดที่พี่พลแชร์แชร์มาบ้างครับโดยผมก็จะเซฟรูปเก็บไว้ครับแล้วก็ย้อนกราฟ กลับไปดูในจังหวะที่พี่พลเข้าเทรด แต่พอดูปุ๊บก็ <laughs> มีแต่คำถามทำไมทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับไม่รู้เลยว่าเราจะต้องดูอะไรทำไมต้องเข้าตรงนี้ทำไมพี่พลเข้าจุดนี้ อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับคือ คือรู้แค่พี่พลเข้ามีจุดเข้า แล้วก็ทำกำไรไปแล้ว <laughs> แต่ผมก็ยังงงอยู่เลยว่าเพราะอะไรครับ แถมรู้ว่าหน้าเทจพี่พลก็เสถียรมากครับเพราะว่าเท่าที่ตามดูก็ ก็มีจุดเข้าที่คมแล้วก็เทกำไรไปแล้วครับ จะไม่เหมือน ไม่เหมือนกับ ที่อื่นที่ผมติดตามมาที่จะมา ให้เดากราฟว่ารอโซนนู้นรอโซนนี้ นักเรียนรอจุดนี้นะพอมาจุดนี้ใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยผม เออก็เลยมีติดตามครับแล้วก็แกะแกะหน้าเทรดแต่แต่ก็ยังไม่ไม่เข้าใจครับ โดยส่วนตัวว่าเป็นไปได้ยากมากที่จะแกะหน้าเทรดพี่พลครับ ใช่ถ้าถ้าไม่ได้เรียนนะ เอ่ออะไรที่ทำให้ไว้วางใจ ในการมาเรียนกับพี่พลนะครับ คือ ตอนที่ผมยังใหม่ๆนะครับ ผมก็มีไปเรียนที่อื่นมาบ้างครับก็ตามตามตามกลุ่มหรือว่าตามโซเชียลที่อะไรที่เขาบอกว่าดีอะไรเงี้ยผมก็ไปเรียน แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับไปเรียนใช้ไปก็พอร์ตก็แตกก็ไปเรียนอันใหม่ก็ไม่ไม่ไม่รอดครับ พอโดนโดนจนผม มานั่งอะคิดแล้วก็ บอกกับตัวเองว่าเราต้องเลิกหลอกตัวเองครับแล้วก็ยอมรับว่าเออผม ผมขาดทักษะ ผมขาดทักษะจริงๆครับผมเลยเปลี่ยนมุมมองว่ามองการเทรดเป็นเหมือน เหมือนเหมือนกีฬาครับพี่เช่นเหมือนว่าถ้าเราจะตีกอล์ฟ เราอ่านแค่หนังสืออย่างเดียวดูคลิปใน YouTube ถ้าไม่มีโปรกอล์ฟมาสอนมาจับ สวงสวิงแล้วก็ไปลงสนามตีจริงเลยก็เจ๊งแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งใจว่าอยากจะหาโค้ชจริงจังที่แบบว่าถ้าผมอยากเป็นนักกีฬามืออาชีพ ก็ต้องหาอาจารย์ที่ train ให้ผมไปแข่งระดับมืออาชีพได้ครับ เพราะว่าผมไม่เคยเห็นนักกีฬามืออาชีพคนไหนที่ที่ไม่มีโค้ชสอนเลยครับ เพราะฉะนั้นบวกกับตอนนั้นผมจำได้ผมอ่านหนังสือของมาร์ตินบัสซี่ชวาร์นะครับ เขาเขาเป็นเหมือนเป็น Wall Street Champion Day Trader ผมก็ไปอ่านแล้วแล้ว ก่อนที่เขาจะมาเป็นเทรดเดอร์ครับเขาเขาตั้งเป้าหมายไว้สามข้อว่า หนึ่ง หาหน้าเทรดที่เหมาะสมกับตัวเอง สองรวบรวมเงินทุนแล้วก็สามหาที่ปรึกษา ผมก็เลยว่าโอ้โหเขาระดับนั้นเขาเขาเขายอมรับว่าเขาเขาก็ต้องมีที่ปรึกษา ผมก็เลยต้องเป็นพี่พลแน่นอนครับตอนนั้นก็เลย ไว้ใจพี่พล เอ่อก่อนหน้านั้นผมก็มีเทรด Demand Supply ครับตอนนั้นก็จะเป็นการตั้ง pending order ไว้ตามโซนครับพอราคามา แล้วมาเกี่ยวออเดอร์ปุ๊บแล้วผมก็จะไม่อยู่หน้าจอแล้วก็โดยการเนี่ยตั้ง take profit ไว้ไกลๆครับพอเปิดจอมาก็ ออเดอร์ก็แตก <laughs> ขาดทุนไปแล้ว พอทำมาเรื่อยๆก็ไปเรียนกับ Elliott Wave ต่อครับซึ่งตอนนั้นก็เราก็อ่าเรียนนับคลื่นนับอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นตอนตอนนั้นพอพอเรียนนับคลื่นไปแล้วเราออกออเดอร์ตามตามตามแผนที่เราวางไว้ ถ้าเราออกออเดอร์ไปแล้วเราขาดทุนแปลว่าเรานับผิด ก็ต้องกลับไปนับใหม่ <laughs> ครับ โอ้โหขาดเสียเงินไม่พอผมจะต้องมานั่งนับนับคลื่นใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยโอเค ไม่ไม่ประสบความสำเร็จ ต่อไปก็ไปเรียนอ่า hedging trade ครับพี่พล โอ้โหอันนี้ตัวเจ็บเลยครับ ก็คือถ้าออกออเดอร์ไปผิดทางเรา hedge order แล้วเราก็ต้องไปแก้ออเดอร์ที่เรา hedge แก้ไปแก้มาจะโดน force sell ต้องเติมเงินเข้าไปอีก เติมเข้าไปจนไม่ไหวแล้ว ปล่อยแตก <laughs> เลยตอนนั้นก็เลยตั้งใจเลยว่าจะเลิกเป็น day trader ครับว่าเออเราคงไม่ไม่เหมาะกับเป็น day trade เราไปเรียนลงทุนอะไรอย่างนี้ดีกว่า ก็เลยไปลงทุนในตอนแรกตั้งใจจะไปเรียนคริปโตเคอเรนซีครับก็ได้รู้จัก ตอนนั้นอ่า รู้จักกับอาอาจารย์อาร์ตออฟคริปโตครับก็เลยไปเรียนเรื่องลงทุน แล้วก็รู้ว่าเป็นศิษย์ลูกศิษย์พี่พลเหมือนกันครับมีทั้งบทสัมภาษณ์แล้วก็ให้เครดิตพี่พลไว้เยอะมากครับ และแถมบวกกับตอนนั้นผมก็ติดตามพี่พลมาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ไม่ได้ตัดสินใจเรียนสักทีก็เลยโอเค ถ้ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ในเรื่อง เรื่องการเทรดนี้ก็ให้พี่พลรับจบ ครับ ผลของการฝึก เปลี่ยนจาก หลังมือเป็นหน้ามือเลยครับ พอเราจะพัฒนา จากตอนเข้าคลาสแรกๆผมจำได้ว่า win rate ผมอยู่ประมาณเจ็ดสิบ ทีนี้พอพอผ่านการเรียนสดก็จะพัฒนาขึ้นมาเป็นแปดสิบเก้าสิบบางอาทิตย์ก็ร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ แปดสิบถึงร้อยครับพอพอพอเราฝึกไปเรื่อยๆครับ ใช่พอพอใจมากครับ เอ่อความแตกต่างระหว่างที่อื่นกับเรียนกับพี่พลนะครับ โดยส่วนตัวผมว่าน่าจะเป็น รายละเอียดครับ รายละเอียดรายละเอียดพี่พลสอนเยอะมากๆครับรายละเอียดเยอะมากๆ คือผมผมไม่คิดว่าที่ไหนจะลงรายละเอียด ขนาดนี้ครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆจะอยู่ในวิดีโอทั้งร้อยกว่าชั่วโมง และยังไม่รวมในเรียนสดอีกหกอาทิตย์นะครับกับพี่พลนะครับ ซึ่ง ในในสายงานผมจะมีคำพูดที่ว่า God is in the detail ครับ ซึ่งรายละเอียดสำคัญมาก ถ้าแล้วผมก็แล้วเราก็จะถามลงลึกในรายละเอียดได้เฉพาะกับมืออาชีพหรือว่า specialist ในทางนั้นๆได้นะ ซึ่งการเรียน coaching กับพี่พลครับของผมก็คือจะได้เรียนกับ อาจารย์ที่ใส่ใจในรายละเอียดของนักเรียนครับ ใช่ครับ ถ้าเป็นเรื่องเทคนิค ก็ผมก็จะพยายามทำทำหัวให้ว่างๆแล้วก็ลืมสิ่งที่ เรียนมาทั้งหมดนะครับแล้วก็ก่อนที่จะเรียนคลาสสดกับพี่พลจริงๆก็จะมี unlock point ในแต่ละคลิปที่เรียนไปเรื่อยๆอยู่แล้วครับเรื่องเรื่องเทคนิคกับเรื่องหน้าเทรดนะครับ แต่โดยส่วนตัวถ้าสำหรับที่ติดสำหรับผมก็คือจะเป็นพวก mindset กับทัศนคติครับเพราะว่าจากความผิดพลาดในอดีตมันเหมือนเป็นแผลทางใจของผมว่า มันมันมันไม่ได้มันไปทางนี้ไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นพอพอมา เรียน กับพี่พลแล้วอะพี่พลจะบิวความมั่นใจตรงนี้กลับคืนมาแล้วก็ทำให้ผมมั่นใจว่าถ้าไปตามทางนี้แล้วอะ ทางนี้ที่พี่พลชี้แล้วพี่พลสอนแล้วเงี้ยผมจะไม่ผิดผมจะไม่หลงทางแน่นอนอันนี้ได้ได้ความมั่นใจตรงนี้มาพอมันเปลี่ยนทัศนคติก็เลย ผมว่ามันมันเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตในเรื่องการเทรดไปเลยครับ ใช่ เอ่อการลำดับการเรียนเนื้อหานะครับก็ สำหรับผมว่าพี่พล เรียงเนื้อหาในวิดีโอได้ ได้ได้ดีอยู่แล้วครับจะเป็นเหมือนจิ๊กซอว์เลยครับจะเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ว่าจิ๊กซอว์จุดนี้มาจุดนั้นจุดนั้นไปจุดนู้น แล้วการเรียนถ้าเราเก็บจิ๊กซอว์ได้ครบ ไปทำการบ้านก็จะเป็นเหมือนการ การทบทวนความเข้าใจที่เรามีต่อการเรียน เพราะฉะนั้นพอพอส่งการบ้านไปก็ต้องทำไปเยอะๆพี่พลก็จะรู้ว่านักเรียนคนนี้ ไม่เข้าใจจุดนั้นผ่านการบ้านอะไรครับ ผมว่าลำดับการเรียนเนี้ยละอ่าลำดับการเรียงเนื้อหา แล้วก็การบ้าน ก็ดีดีอยู่แล้วครับผมผมผมว่ายอดเยี่ยมครับ ผมว่าเพียงพอครับ พอเรียนกับพี่พลแล้วอ่ะ ผมไปออกกลุ่มอื่นๆหมดเลยครับที่ที่เราเคยติดตามติดตามไว้จริงๆนะฮะ มันมันเหมือนว่าโฟกัสโฟกัสมันแคบลงมันมันเหลือแค่ ของพี่พล <laughs> จริงๆโฟกัสผมโฟกัสแค่ของพี่พลก็เพียงพอแล้ว แล้วมันก็จะมัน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 มั่นใจครับว่า ว่าเรามาถูกทาง ถ้าคนที่ไม่เคย ไม่เคยมีความรู้สึกนี้ก็อาจจะไม่เข้าใจครับแต่แต่สำหรับผมก็คือ โอ้ของพี่พลอย่างเดียวก็เพียงพอแน่นอนเกินพอด้วยซ้ำครับ โดยส่วนตัวนะผมคิดว่าได้ได้แน่นอน แต่เราก็ต้องตั้งใจแล้วก็มีวินัยครับซึ่งซึ่งเป็นเรื่องส่วนบุคคลว่าเราต้องมีวินัยมากๆในการทำตาม เพราะว่าพอเราเรียนไป รอบแรก เราจะเก็บรายละเอียดไม่หมดครับเพราะว่ารายละเอียดของพี่พลอ่ะเยอะมาก และเราก็จะมีคำถามครับแต่พอเราจดคำถามไว้ แล้วไปเรียนอีกรอบอ่ะ เอ่อเราจะตอบคำถามของตัวเองได้ครับพี่พล เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าถ้าเราทำตาม อ่าคอร์สอ่าวิดีโอ ผมโดยส่วนตัวผมคิดว่าทำได้ครับแถมการฝึกก็ต้อง ก็ต้องมีวินัยในการฝึกฝนตามวิดีโอที่พี่พลสอน โดยส่วนตัว โดยวิดีโอผมว่าเพียงพอครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับความพยายามและความตั้งใจของผู้เรียนครับ บรรยากาศการเรียนกับพี่พลนะครับ ก็ ถ้าโดยโดยส่วนตัวผมผมกดดันนะก่อนก่อนมาเรียนพี่พลกดดันมาก จริงๆครับเพราะว่าเราพอเราตั้งใจเรียนผ่านคลิปวิดีโอเราก็จะรู้ว่าพี่พลจะสอน เอ่อสไตล์ไหนครับซึ่งมันความรู้สึกผมก็คือเข้มข้นแล้วก็จริงจังครับ บรรยากาศการเรียนก็เลยจริงจังครับ ผมว่าทุกคนที่มาเรียนกับพี่พลนะครับจะพกความคาดหวังมาเยอะ แต่พอมาเจอพี่พลที่สอนเนี้ยบแล้วก็จริงจังยิ่งกว่านักเรียนครับพกความคาดหวังมาแค่ไหนเนี่ยเกินความคาดหวัง เพราะฉะนั้นผมผมชอบบรรยากาศการเรียนที่จริงจังโดยโดยส่วนตัวเพราะว่าพอพอเรามาเรียนกับพี่พลเราก็จริงจังจริงใจกับพี่พล และนักเรียนทุกคนที่มาเรียนก็จริงจังเรื่องนี้บรรยากาศก็เลยดูจริงจังแล้วก็เหมาะกับการเรียนรู้ครับ โอ้โห ถ้าเข้าได้คมนี่คือ คมจริงครับ พุ่งจริงครับ แล้วก็แป๊บแป๊บ take profit จริงครับ stop ก็สั้นจริง อีกอย่างก็ขายหมูจริงๆ <laughs> จริงๆครับ ถ้าคนไม่เคยเจออาจจะอาจจะอาจจะ ไม่เข้าใจครับ แต่โอ้โห ผมมาเจอแล้วของจริงครับ อย่างที่เขาพูดกันเลย ครับ ก็จังหวะการเข้าเทรดเปลี่ยนแปลงบ้างไหม พัฒนาขึ้นครับ จากที่ไม่เคยชัดเจนตอนเนี้ย ก็พอมาเรียนกับพี่พล จังหวะการเข้าเทรดชัดเจนครับ เรารู้ตัวว่าเราเข้าเพราะอะไร เรารอตรงไหน เรากำลังรออะไรอยู่ จุดนี้เสี่ยงมาก เสี่ยงน้อยก็เข้าใจครับ ถ้าจังหวะไหนเข้าเสี่ยงมาก เราก็ต้องรู้ตัวแล้วก็ไปออกตรงไหน ตรงไหนจะได้เปรียบกว่า เรียนกับพี่พลเหมือน เหมือนได้ทบทวนตัวเองแล้วก็มีสติรู้ตัว มีสติรู้ตัวตลอดเวลาครับ อ่า พูดถึงความรู้สึก ถึงพี่พลนะครับ สำหรับผมก็เป็น อาจารย์แล้วก็เป็น เป็นครูครับ เป็นพี่ที่เป็น เป็นพี่ที่ เหมือนพี่น้องสอนเทรดกันจริงๆครับ เพราะว่า ก่อนมาเรียนกับพี่พลนี่ ก็ผ่าน ผ่านความผิดพลาดล้มเหลวมา แล้วก็ตัดสินใจมานานมากครับ พอมาเจอกับพี่พลนี่โอ้โหยิ่งกว่า ยิ่งเกินความคาดหวัง ขนาด ขนาดเราคิดว่าเราเตรียม เตรียมความคาดหวังมาสูงแล้ว พี่พลนี่เกินความคาดหวังครับ แล้วก็ ด้วย ด้วย อ่า สไตล์พี่พลครับ การสอนที่ใส่ใจทำให้มี community ที่แข็งแรงครับ เพราะว่าผม ผม ผมเชื่อว่า community ของศิษย์เก่าพี่พลเนี่ยแข็งแรงมากๆครับ ก็ขอบคุณพี่พลนะครับที่มาสร้างภูมิคุ้มกัน ในการเทรดให้กับผมครับ แล้วก็วาง foundation ไว้ ไว้ ไว้อย่างดีครับ ทำให้ผมมั่นใจว่าเป็นแบบอย่างว่าถ้าผมเดินไป เดิน เดินไปตามทางนี้ จะไม่ผิดแล้วก็ไม่หลงทาง ในความรู้สึกนี่ความรู้สึกที่ผมมีกับพี่พล ก็ฝากถึงคนที่สนใจครับ แล้วก็ลังเลอยู่ ถ้ามาฟังคลิปสัมภาษณ์นี้จนถึงตอนนี้ได้นะครับ ผมก็อยากฝากเพื่อนๆไว้ว่า มันมีหลายอย่างในชีวิตครับ ที่ ที่น่าเสียใจครับ หนึ่งข้อในนั้นก็คือ ถ้าเจอครูดีแล้วไม่เรียน เรา เรา เราจะเสียใจในชีวิตครับ เพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆมีประสบการณ์ที่ผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมา มากกว่าผมหรือเหมือนผมนะครับ แล้วผ่านมาฟังคลิปสัมภาษณ์นี้นะครับ สำหรับผมครับ พี่พลเป็นโค้ชและครูที่ดีครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ความลังเลหรือว่าความ ความเสียใจในอดีตมาทำให้เราต้องเสียใจเพิ่มทีหลังในอนาคต ก็ ฝาก เอ่อ ไปถึงคนที่ copy วิชาพี่พลไปสอนครับ แล้วก็จะบอก บอกอะไรกับนักเรียนที่หลงไปเรียน ก็คือจากมุมมองของผม ผมเคยบอกว่าการเทรดเหมือนกีฬา ประสบการณ์พี่พล ยี่สิบ ปีครับ ที่มีดีกรีมีผลงาน แล้วก็มีเทคนิค เป็นของตัวเองครับ แล้ว แล้วเรามาเรียนกับโค้ชที่ถ้าเราอยากเป็นมืออาชีพ เราก็อยากเรียนกับโค้ชที่เป็นต้นฉบับวิชานี้จริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าไปเรียนกับ โค้ชคนอื่นที่ประสบการณ์ไม่กี่ปีแล้วก็ ยังต้องมา copy หน้าเทรดหรือว่าเทคนิคของโค้ชอีกคน ไปอย่างเงี้ยผมว่าตามตามจริงๆตาม logic แล้วมันมันไม่สมเหตุสมผลครับแล้วก็เลือกได้ไม่ยากเลยนะว่าว่าจะต้อง เลือกเรียนเรียนกับคนไหน เหมือนเหมือนเลือกกับโค้ชที่สอนไประดับโลกกับโค้ชที่สอนอยู่ในอบตอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถ้ามีโอกาส ผมว่า ถ้ามีโอกาสเรียนกับเรียนกับต้นฉบับแล้วก็ของจริงดีกว่าครับ เพราะว่าประสบการณ์มันสร้างกันไม่ได้ครับแล้วก็ ยิ่ง community แบบพี่พลเนี่ยผมว่ายิ่งยิ่งมีน้อยหรือไม่มีเลยครับ ใช่ครับ ครับก็ฝากถึงรุ่นน้องที่ลงทะเบียนเรียนมาแล้วนะครับแล้วก็รอคลาสอยู่รอเข้าเรียนนะครับ ก็เวลามีเท่ากันทุกคนนะครับถ้าถ้าเราอยากจะจริงจังกับมันก็ต้องทุ่มทุ่มเทเวลาแล้วก็ความเข้าใจเอ่อความตั้งใจเข้าไปครับ ถ้ามีโอกาสได้เรียนแล้วอ่ะอย่าอย่าปล่อยให้สูญเปล่าครับ ดู วิดีโอให้ครบแล้วก็จดเนื้อหาครับแล้วก็ไปฝึกตามที่พี่พล พี่พลบอกนะครับพี่พลบอกให้กระโดดก็กระโดดบอกให้ไปซ้ายไปซ้าย ไม่มีกับอย่ามีคำถามนะครับเพราะว่า รายละเอียดพี่พลเยอะมากพี่พลวางวางวาง โครงเรื่องไว้อย่างดีแล้วเพราะฉะนั้นก็ทำตามที่พี่พลบอก ถ้ามีคำถามก็จดไว้แล้วก็ดูหลายๆรอบอย่างที่พี่พลแนะนำเราจะตอบคำถามไปได้เรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นพอตอนเรียนสดแล้วอ่ะ เราก็จะ เหลืออะไรให้แก้ไขน้อยลงพี่พลก็จะขัดเกลาให้ให้ให้ละเอียดยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าถ้าเราถ้าเราไม่เรียนมาก่อนอ่ะพี่พลก็จะมาแก้ไขให้ก็ไม่ได้ขัดเกลาให้มันคมยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสักทีครับ เพราะฉะนั้นพอ สุดท้ายก็ อ่า อย่างที่พี่พลเคยพูดว่า stay in your own lane นะครับสำหรับผมก็ เราจะรู้จังหวะแล้วก็ foundation ของตัวเอง ครับ ก็ขอเรียนขอให้เรียนแล้วก็ฝึกฝนให้ให้มีความสุข ครับ